เรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับ 8:03 น.เราว่ากันต่อไป เอาสลับกลับมาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งปัญหาเศรษฐกิจในน้องไบรท์ คือมันมีกระแสข่าวในทำนองว่าขณะนี้มีผีน้อย
ค่ะ
เข้าไปอยู่ในญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วล่ำลือกันว่าถ้าแก้ไม่ได้ภายในปีหน้าปี 68 ญี่ปุ่นจะเลิกฟรีวีซ่าคนไทยซึ่งปัจจุบันเนี่ยฟรีวีซ่า15 วัน
ค่ะ
แปลว่าเดินทางไปญี่ปุ่นไม่ต้องขอวีซ่าอยู่ได้15 วันใช่ไหม มันมีกระแสข่าวอย่างที่ว่ามีผีน้อยระบาดแล้วอ้างอิงว่าเมื่อ1 ธันวาคมปีที่แล้ว
มีการประชุมหารือด้านกงสุลระหว่างไทยกับญี่ปุ่นครั้งที่ 3 ที่สโมสรราชพฤกษ์กรุงเทพแล้วก็คุยกันถึงปัญหานี้ค่ะ
มีการ แหล่งข่าวระบุว่าอธิบดีกรมการกงสุลญี่ปุ่นซึ่งเป็นประธานร่วมหยิบยกปัญหาเรื่องผีน้อยขึ้นมาเพื่อขอให้ฝ่ายไทย
หามาตรการป้องกันและแก้ไขคนไทยที่อยู่เกินวีซ่าในญี่ปุ่น
อ้างอิงตัวเลข3 ปีที่ผ่านมา
จำนวนคนไทยที่อยู่เกินวีซ่าในญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะปี 64 เนี่ยประมาณ 8,000 กว่าพอปี 65 9,000 กว่าพอปี 66 11,000 กว่าคนซึ่งมากเป็นอันดับ 2 รองจากเวียดนาม
นั่นทำให้มีรายงานข่าวในสมองว่าญี่ปุ่นถึงขนาดยื่นเงื่อนไขเหรอ
ซึ่งเขาเรียกว่าฝ่ายไทยถึงอาจจะสะดุ้งได้เนี่ยค่ะเพราะถ้าเกิดว่าตัวเลขยังสูงๆแบบนี้จะส่งผลกับการพิจารณายกเว้นวีซ่าระยะสั้นไม่เกิน 15 วันสำหรับคนไทย
ของรัฐบาลญี่ปุ่นต้นปี 68 ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เลยตรวจสอบไปยังกรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศได้รับการยืนยันว่าขณะนี้
ค่ะ
ผีน้อยในญี่ปุ่นเนี่ยมากกำลังประสานงานแก้ปัญหาร่วมกันแต่ย้ำปฏิเสธกระแสข่าวคือญี่ปุ่น ยังไม่เคยเสนอจะยกเลิกฟรีวีซ่าปมผีน้อยที่ว่านี้
ก็มีการอ้างอิง 30-31 มกราคมที่ผ่านมาท่านอธิบดีกรมการกงสุลพร้อมด้วยรองผู้การตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวมาหารือที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองญี่ปุ่นนะคะย้ำถึงความพยายามของฝ่ายไทยที่จะแก้ปัญหานี้ค่ะอยู่เกินกำหนดคือ overstay แล้วก็ลักลอบทำงานผิดกฎหมายและเสนอให้ทั้งสองฝ่ายแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างใกล้ชิด แหล่งข่าวในกรมการกงสุลระบุนะคะว่ายังไม่ได้มีการระบุว่าญี่ปุ่นเขาจะยกเลิกฟรีวีซ่าให้กับคนไทยถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ยังไม่มีตอนนี้
แต่ถึงกระนั้น
ปี 68 เนี่ยมันจะสิ้นสุดมาตรการฟรีวีซ่าตามกระบวนการ
ซึ่งเราก็ไม่รู้เขาจะต่อไหม
ใช่ค่ะ
เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
แต่ที่บอกว่าเขายื่นเงื่อนไขว่าไม่จริง ใช่ไหม แต่เขาจะพิจารณาทบทวนตามคาบเวลาปกติ
ก็คือปี 68
ซึ่งอาจจะต่อหรือไม่ต่อก็ได้
ใช่
อันนี้หลายท่านระทึกใจ ท่านผู้ชม ผีน้อยในญี่ปุ่น